สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊กุ้งซอยสองอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้เจ๊กุ้งจะมาทำกล้วยน้ำว้าในน้ำขิงค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ สูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักและนอนไม่หลับในเวลาเดียวกันนะคะ สูตรนี้จะทำให้น้ำหนักลดแล้วก็หลับสบายมากๆเลยล่ะค่ะ แถมไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ วัสดุทุกตัวหาง่ายมากๆเลยค่ะ เริ่มที่ขิงใบเตยนะคะ แล้วก็กล้วยน้ำว้าค่ะ สูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักแบบไม่ต้องพึ่งยานะคะ แล้วก็หลับสบายมากๆเลยค่ะ หรือใครที่ต้องการนอนหลับสบายนะคะ ก็ต้องสูตรนี้เลยล่ะค่ะ เพราะในกล้วยน้ำว้านี่แหละค่ะ ช่วยให้นอนหลับสบายนะคะ แถมช่วยชะลอวัยด้วยค่ะ ที่สำคัญคือมีสรรพคุณลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ในกล้วยน้ำว้านี่แหละค่ะ ส่วนในขิงนะคะ ยังยับยั้งการเติบโตของเชื้อรานะคะ แล้วก็มีสรรพคุณลดน้ำหนักอีกเช่นกันค่ะ แก้เวียนศีรษะแก้หวัดได้เป็นอย่างดีนะคะ สูตรนี้ลองทำทานกันดูเลยนะคะ รับรองว่าผ่อนคลายได้มากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเจ๊กุ้งใช้กล้วยสามลูกค่ะ ใบเตยสี่ใบนะคะ ส่วนขิงใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะนำมาต้มเลยนะคะ ขิงใบเตยนะคะนำมาต้มเลยค่ะ ต้มให้เดือดก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยกล้วยค่ะ ต้มขิงใบเตยนะคะ ให้เดือดก่อนค่อยใส่กล้วยนะคะ เราจะไม่คนเด็ดขาดเลยนะ สูตรนี้ใส่น้ำตาลเพียงเล็กน้อยค่ะ ไม่แนะนำให้ใส่หวานมากนะคะ แต่สูตรสามารถปรับได้ตามชอบนะ แต่เจ๊กุ้งไม่แนะนำให้หวานมากค่ะ หลังจากเดือดเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่กล้วยน้ำว้าลงไปค่ะ ต้มพอเดือดนะคะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ จากนั้นเราก็ปิดไฟรอให้เย็นค่ะ แค่นี้เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ สูตรนี้สูตรนี้ลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ